สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เหรียญหลวงปู่เจียม อติสโย วัดอินทราสุการาม วงเล็บวัดหนองยาว ตำบลกระเทียม อำเภอสังขละ จังหวัดสุรินทร์ เหรียญรุ่นนี้ได้สร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เรามาดูรายละเอียดของ พระพิมพ์นี้ รูปแบบ ตะกรุดด้วยกันเลยนะครับ เบื้องต้นครับเราดูถึงความคมชัดของเหรียญ ผิวพรรณของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง และตะกรุด โดยรอบ ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูถึงความคมชัดของใบหน้า เราสังเกตที่บริเวณใบหน้าทั้งหมดโดยรวม ใบหน้านั้นจะแก่ จะเห็นเปลือกตาเป็นรูปสามเหลี่ยม ด้านซ้ายมือ เปลือกตาบนจะคม จะเห็นถุงใต้ตา ด้านล่างเล็กน้อย ด้านขวามือก็เช่นกัน จะเห็นเปลือกตาคม และมีถุงใต้ตาเล็กน้อย ช่วงระหว่างโหนกคิ้วจะเป็นสัน โหนกแก้ม จะนูนเว้าเป็นมิติ บริเวณจมูกจะโด่ง บริเวณปาก จะเรียวเล็ก ใบหูจะกาง บริเวณศีรษะโดยรอบ จะเป็นมิตินูน ไล่ลงมาจนถึงบริเวณคอ จะเห็น เส้น ทั้งหมดสามเส้น คมชัด ไหปลาร้าจะยุบลงไปเป็นแอ่ง ริ้วจีวร จะเป็นกลีบ เป็นร่อง สังฆติที่พาด จะเหนือระดับกลีบจีวร การห่ม จะเป็นริ้วกลีบ รัดประคตให้เราดูสังเกตจะเห็นเป็นเม็ด นูนขึ้นมาชัดเจน บริเวณแขน ส่วนบนกล้าม ด้านล่างและด้านบน บริเวณมือวางหน้าตัก สังเกตบริเวณมือและนิ้ว ดูเรียบร้อยเป็นชั้น ชายสังกติ จะต่างระดับ เกยฐานอาสนะ บริเวณชื่ออักษร เป็นแท่ง คมชัด ชื่อจังหวัด เป็นแท่งคมชัด บริเวณพื้นเหรียญให้เราสังเกต ผิวจะตึง กระแสผิว จะวิ่งเป็นเส้น อักษรจะนูนคมชัด บริเวณโดยรอบให้เราสังเกต ความตึงของเม็ด ความตึงของรูปแบบพิมพ์ จะคมชัด เป็นเส้นเสี้ยนเป็นแท่ง จุดไข่ปลาให้เราสังเกต เกิดจากแม่บล็อกแม่พิมพ์ เป็นเม็ด เม็ดจะตั้ง ขึ้นเยอะแยะ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้ ด้านหลังของเหรียญให้เราสังเกต จะมีรอยปลิ้น ตั้งขึ้น ครีบปลิ้นมีตั้งขึ้น เกิดจากการกระแทกด้านหน้าสู่ด้านหลัง ลักษณะเหรียญพื้นของเหรียญรุ่นด้านหลัง คล้ายมีกลากเกิดจากการชุบ ผิวพื้นจะเป็นผึด หรือผด เส้นยันจะนูนเป็นเส้นแท่งคมชัด รอยพื้นเหรียญจะเป็นลักษณะนี้ อักขระยันต์จะเป็นเส้นคมชัด ด้านล่างให้เราสังเกต เป็นสันแท่งคม เป็นแท่ง ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้ เริ่มจากด้านหน้าเหรียญ เริ่มจากด้านขวามือ เริ่มจากด้านบน ตัดฉีกเล็กน้อย บริเวณจุดที่ ห้านาฬิกา จะเป็นลักษณะนี้ ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดด้านซ้ายมือ เริ่มจากด้านบน ลักษณะของขอบตัดด้านซ้ายมือ ต่อจากนั้นเรามาดูหูเหรียญด้านบน การคล้อง ระหว่าง เหรียญห่วง การพัน เข้ากับเชือกตะกรุด จะเป็นลักษณะนี้ ให้เราสังเกต ต่อจากนั้นเราจะดูรายละเอียดของเชือก จะเป็นลักษณะนี้ การพัน ในรูตะกรุดให้เราสังเกตด้วยในการพันของตะกรุดในแต่ละครั้ง แต่ละชุด ว่าพันกี่รอบ ทั้งสองดอก ต่อจากนั้นเราจะมาดูที่ การจานทะลุขึ้นมา จานใน ม้วนเข้า จะเป็นลักษณะนี้ เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่เจียม โดยรอบ จะอมเขียว ดอกที่สอง การจานนั้นจะทะลุ การผูกปม จะเป็นลักษณะนี้ทั้งหมด เหรียญพร้อมตะกรุด จะทำมาเพื่อห้อยคอ แขวนติดตัวได้เลย พุทธคุณของท่านจะโดดเด่นเรื่อง เมตตามหานิยม คงกระพัน แคล้วคลาด เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่มากประสบการณ์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระกรนี้ทั้งหมด ที่ทำไปแล้วจะมีเหรียญ หลวงพ่อแดง โบสถ์ลั่น พระสมเด็จหลวงพ่อแดง พระสมเด็จ หลังศิวลีหลวงพ่อกวยชุติโร ปลัดขิกหลวงพ่อกวย สิงห์งาแกะหลวงพ่อกวย สิงห์งาแกะหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ และยังมีอื่นๆอีกมากมาย สามารถเข้าไปติดตามชมได้ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ